สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้นะคะกวางจะพาไปฝึกโยคะก่อนการเข้านอนเนาะ ช่วงเวลาก่อนการนอนนี่แหละค่ะที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ถ้าเกิดว่าเราได้มาผ่อนคลายร่างกาย ได้มาผ่อนคลายจิตใจกันสักเล็กน้อยก่อนการนอน ก็จะทำให้เรานอนหลับได้ง่ายขึ้นนะคะสำหรับใครที่เปิดไฟดวงใหญ่ไว้เนี่ยอาจจะลองปิดไฟดูเนาะหรือว่าลดแสงหน้าจอลงดู เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ใครที่มีหมอนสามารถเอาหมอนรองนั่งใต้สะโพกได้นะ จะได้ยืดตัวขึ้นมานั่งให้สบายนะคะ นั่งเลย ประสานนิ้วมือทั้ง10หายใจเข้าผลักฝ่ามือนะ ยืดขึ้นมา ออกปากเป่า วาดแขนข้างลำตัวนะคะ แขนกลาง 45 องศา หายใจเข้ายกหัวไหล่ขึ้น กลั้นลมหายใจแล้วกดคางชิดอกค้างไว้ตรงนี้ก่อน 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ออกปากเป่า เป็นการเตรียมลมหายใจนะ อีก2รอบหายใจเข้า ออกปากเป่า หายใจเข้ายกไหล่ขึ้น กลั้นกดคาง ออกปากเป่า ครั้งสุดท้ายหายใจเข้า ออกปากเป่า หายใจเข้ายกไหล่ขึ้น กลั้น ออกปากเป่า โอเค เหยียดขาซ้ายออกไป กวางเป็นกระจกให้นะคะ เท้าขวาดึงหากึ่งกลาง หายใจเข้า ออกบิดไปหาเท้าซ้าย มือที่อยู่ด้านหลังจะวางที่พื้นก็ได้นะคะ หรือจะไพล่หลังก็ได้ ทิ้งศีรษะลงไป จับได้แค่ไหนแค่นั้นนะคะ ค่อยๆผ่อนคลาย เราอาจจะโยกเบาๆ หรือจะค้างนิ่งไว้ก่อนก็ได้ หายใจเข้ากางแขน ออกนะคะ มือซ้ายจับต้นขาขวา แล้วมือขวาจับที่ด้านหลังศีรษะ หายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ เอียงไปทางด้านซ้ายของเรานะ เปิดหน้าอกข้างขวาขึ้นมา ให้เรายืดที่สีข้างของเรา เข้ากางแขน ออกปากเป่า เปลี่ยนข้างนะคะ เหยียดขาข้างขวาออกไป ซ้ายดึงเข้ามา หายใจเข้า ออกบิดไปหาเท้า มือที่อยู่ด้านหลังจะวางตรงไหนก็ได้ หายใจลึกๆยาวๆ ส่งความรู้สึกไปคลาย กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายทุกส่วนที่เกร็งตึง เข่าขึ้นกางแขน ออกนะคะ มือขวาจับต้นขา แล้วเอียงยืดไปทางด้านขวาของเรานะคะ พยายามเปิดหน้าอกขึ้นมา เข้าขึ้นกางแขน ออกปากเป่า ค่อยๆคลายเบาะออกมานะคะ ออกมาข้างๆตัวเลย เอนลงมา เอาเท้าขวาก่อนละกัน เท้าขวาพับ ด้านนอกลำตัวนะคะ ให้เท้าอยู่นอกตัวเลย เท้าซ้ายเหยียดให้ตรงไปทางด้านหน้า ค่อยๆเอนนอนมาทางด้านหลังของเรานะ ใครที่ตึงมากอยู่สูงไว้ก่อน ใครที่เอนได้นะคะ จะวางศอกลงไป หรือถ้าใครได้นอนราบลงไปได้เลยนะคะ สบายๆ ผ่อนคลายทุกส่วนที่เกร็งตึง ให้รู้สึกยืดที่กล้ามเนื้อหน้าขาของเรา พักค่อยๆคลายขาออกมานะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้างนะ พับซ้ายเข้ามาเราอาจจะลุกขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ หรือจะอยู่ในท่านอนก็ได้ พับขาซ้ายและเอนลงไป อยู่ในจุดที่เราตึงพอประมาณ หายใจลึกๆยาวๆ ค่อยๆผ่อนคลาย ทุกส่วน คลายใบหน้าของเรา พักค่อยๆตะแคงนะคะ เอาขาออกมา ทีนี้นะ เราอาจจะเอาหมอนนะคะ วางใต้ศีรษะของเรานิดนึงก็ได้เนาะ ชันขาซ้ายขึ้นมา เท้าขวาวางพาดเป็นเลข4 กอดจับหน้าแข้งนะคะ หายใจเข้า ออกแล้วค่อยๆกอดขาเข้าหาหน้าอก ศีรษะวางราบลงไปนะคะ ไม่ยกศีรษะขึ้นมา ให้รู้สึกถึงการยืดที่สะโพกข้างขวา ส่งความรู้สึกไปคลาย หายใจ สบายๆ พักคลายออกนะคะ ทีนี้เปลี่ยนข้าง ซ้ายขัดขึ้นมา หายใจเข้า ออกกอดขาเข้าหาหน้าอก ได้แค่ไหนแค่นั้นนะ บางคนแต่ละข้างอาจจะตึงไม่เท่ากัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไป ค่อยๆทำวันละนิดวันละหน่อย ให้ร่างกายของเราค่อยๆยืดไป หัวไหล่ไม่เกร็งนะคะ พัก โอเค ทีนี้นะคะ ค่อยๆกอดขาสองข้างเข้ามานะ คว่ำฝ่ามือระดับหัวไหล่ของเรานะคะ บิดหัวเข่าไปทางด้านขวาก่อน บิดไปเลย อึ๊บ มือขวาจับที่หัวเข่าเนาะ แล้วหันหน้าไปทางด้านซ้าย เปลี่ยนข้างนะคะ หายใจเข้าดึงเข่ากลับขึ้นมา ออกแล้วบิดไปทางด้านซ้าย หันหน้าไปด้านขวา เข่าขึ้น ดึงกลับขึ้นมา ออกแล้วกอดเข่าสองข้างเข้าหาหน้าอกเลย ยกซ้าย โยกขวาเบาๆนะคะ นวดคลายกล้ามเนื้อหลังของเรา บางคนที่ทำบนพื้นเนี่ยก็จะได้รู้สึกเลยนะถึงการยืดคลายที่กล้ามเนื้อหลังนะคะ ช่วยนวดกล้ามเนื้อหลังของเรา โอเค แล้วค่อยๆเหยียดขาสองข้าง สะบัดร่างกาย ผ่อนคลาย ทุกส่วนที่เกร็งตึง เดี๋ยวเราจะกำมือกำเท้ากันสักสองรอบ ตั้งเท้าสองข้างขึ้นมานะคะ กำมือกำเท้า ขยุ้มหน้าหลับตาแน่นๆ กลั้นลมหายใจ 3 2 1 แล้วออกปากเป่า อีกครั้งหนึ่งนะคะ หายใจเข้ากำมือกำเท้า กลั้นขยุ้มหน้าหลับตา 3 2 1 คลาย สะบัดร่างกาย สะบัดผ่อนคลายทุกส่วนที่เกร็งตึง หายใจเข้าจมูก ออกปากเป่า เข้าจมูก ออกปากเป่า ปรับความเกร็งตึงกล้ามเนื้อ ปรับการเต้นของชีพจร ปรับลมหายใจ ให้เข้าสู่สภาวะปกติ ส่งจิตคลาย ร่างกายทีละส่วนช้าๆ หน้าผาก ดวงตา ใบหน้า คลาย ลำคอ หัวไหล่ แขน ปลายนิ้ว คลาย หน้าอก ท้อง แผ่นหลัง คลาย สะโพก ต้นขา น่อง เท้า ผ่อนคลาย ส่งจิตคลาย ร่างกายของเราทุกส่วน หายใจ ลึก ยาว คลาย